เฮ้ย
ขวา
เฮ้ยมันหมุนไวมากเลยมันหมุนไวมากเลย
ไม่ หมุนขวา ขวา ให้คุณ <chuckles> หมายถึงหมุนขวาหรือหมุน
มันหมุนไวจังเลยอ่ะ
ไม่ผมหมายถึงหมุนขวาไปฝั่งขวา <chuckles> ไม่ใช่หมุนทางซ้าย ขวา ขวาก่อน
ขวามันหมุนไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้นะ
อ๋อได้แล้วได้
เออต้องก็กดค้างต้องกด
อ๋อ
มันให้มันรู้สึกแบบหยุดกัน
เอ้ย
อะคุณหมอคุณออยดึงหมุน
หมุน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 
เลย มันกลับมาทางซ้ายหมุนมาทางซ้าย
หมุนไปทางซ้าย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะต้องกด เสียบจังเลย
กดซ้ายเปล่า ซ้ายเปล่า ซ้ายค้าง
ถ้ากดซ้ายน่าจะโดนย่างได้เลยอะ เดี๋ยวนะ
ไม่ย่างดิเพราะว่ามัน
ได้ใหญ่
อ้าวมัน <laughs> มันย่างได้ไงอะมันย่างได้ไงอะ
กดผิดเมื่อกี้ไอ้กดผิดเอง